นับเป็นขบวนแห่นาคที่ครื้นเครงนะคะ และก็รวมคนในแวดวงตลกไว้มากที่สุดครั้งหนึ่งเลยค่ะ งานนี้มาร่วมบุญกันนะคะ ในงานอุปสมบทหมู่ศิลปินตลกเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ช่วงพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวาน100 วันค่ะ ครั้งนี้ต่างก็ตั้งใจนะคะ พักการแสดงพักการปล่อยมุกชั่วคราวเพื่อเข้าวัดอย่างน้อย 9 วันค่ะ และจำพรรษากันที่วัดบางพลีใหญ่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ มีญาติมิตรและก็แฟนตลกร่วมอนุโมทนาบุญตลอดพิธีเลยค่ะ การเตรียมงานนะคะ เริ่มโดยสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยค่ะ ซึ่งมีสอนสุธากลั่นมาลีชื่อนี้อาจจะไม่คุ้น แต่นี่เป็นชื่อของคุณถั่วแระเชิญยิ้มนะคะ นายกสมาคมค่ะ ก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักเลยช่วยจัดการ รวมศิลปินตลกจากคณะต่างๆค่ะ ที่มีความสมัครใจแน่วแน่ ทั้งคุณหยองลูกหยีกระรอกเชิญยิ้ม ปลาครับเชิญยิ้ม กิฟโคคูณหม่อมเหยินและก็ศิลปินตลกรวมถึงนักดนตรีอีกนะคะ รวมๆแล้วเนี่ย 41 คนค่ะ ขอบวชหรือว่าใช้การครองสมณเพศเป็นเครื่องหมายของความภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ซึ่งยังมีพระราชเสนาบดีจรัญสิริธรรมโมค่ะ เจ้าคณะตำบลบางพลีญาติมิตรและแฟนตลกร่วมเป็นเจ้าภาพค่ะ
ก็ บางคนก็เป็นตลกบางคนก็เป็น นักดนตรีก็มี แล้วก็แต่ส่วนมากจะเป็นตลกแต่เป็นตลกคณะแบบลองลงไป บางท่านก็อาจจะไม่มีใครรู้จักบ้าง แต่เขาก็ตั้งใจมาบวช
ใช่ครับ ก็หลังจากที่ตัดสินใจแล้วได้เวลาช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุด นายกถั่วและแจ้งมา ผมก็ตอบตกลงเลย ผมก็ติดหนังติดละครอยู่ฮะใน ของในห้อยธรรมินติดรายการอยู่เหมือนกัน แต่ก็ต้องขอทางรายการว่าขอเถอะ9 วันเอง ให้ผมพัก สักหน่อยก็ได้ หรือเอาใครมาแทนก่อนก็ได้ หรือว่าเลื่อนให้ผมหน่อยเถอะเพราะว่ามันเป็น ผมก็คิดมันสำคัญกับชีวิตอะเนาะ
ในการที่ทุกคนจะขอใจบวชเนี่ยเราไม่ได้ห้ามเขาเราไม่ได้ขอร้อง แต่ด้วยความรักความศรัทธาในตัวพระองค์ท่านทุกคนมีใจที่จะให้พระองค์ท่านในการที่จะเสียสละทุกอย่าง แม้ทั้งเวลาซึ่งทุกคนบางทีก็ต้อง ลางาน โดยการเรื่องราวของการแสดงอะครับ
ก่อนหน้านี้นะคะถั่วแระเชิญยิ้มค่ะนายกสมาคมศิลปินตลกนั้นก็ได้ทำพิธีโกนหนวดเคราในรอบ 30 กว่าปีของชีวิตการเป็นศิลปินตลกนะคะ ที่ใครๆก็จำได้ค่ะว่าเอกลักษณ์ของคุณถั่วแระเนี่ยต้องมาคู่กับเคราแพะ
ค่ะ
นะคะ ตั้งใจถือศีลค่ะ 8 นะคะ เป็นเวลา 9 วัน เท่ากับการกำหนดการอุปสมบทของเพื่อนศิลปินครั้งนี้ค่ะ และหลังจากลาสิกขาแล้วเนี่ยก็จะมีการพูดคุยถึงกิจกรรมระดมทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้ด้วยค่ะ
กิตติพงศ์